ไฮไลท์งานติดตั้งหลังคา APVC b e s s e r ประจำเดือนกรกฎาคม เริ่มกันที่บ้านแรก เป็นบ้านที่สายไหม ติดตั้งกันสาดบ้าน เจ้าของบ้านเลือกใช้หลังคา APVC b e s s e r สีขาว เพราะต้องการวัสดุที่ไม่เป็นสนิม100%สีขาวสะท้อนความร้อนได้ดี ใช้งานแล้วพื้นที่หน้าบ้านเย็นขึ้น 6-8 องศา
และบ้านที่รามอินทรา 14 อีกหนึ่งบ้านที่เลือกใช้หลังคา APVC b e s s e r ทำกันสาดโครงสร้างเน้นเรียบง่าย ไม่ต้องติดฉนวนกันร้อนเพิ่ม แต่ได้วัสดุคุณภาพที่มีฉนวนในตัว ทนแดด ทนฝน เสียงเงียบ เหมาะมากกับบ้านในเมืองที่ต้องการความเรียบร้อยและดูแลง่าย
ส่วนบ้านที่ปทุมธานี บ้านหลังนี้ไม่ได้ทำหลังคา แต่ติดตั้งบานเกล็ด APVC b e s s e r เพื่อช่วยระบายอากาศในโรงรถ ใครมีพื้นที่อบๆ หรืออาบลม ลองเสริมด้วยบานเกล็ดแบบนี้ ก็ช่วยให้ลมผ่านได้ดี แถมกัน UV ทนเคมี และไม่เป็นสนิม สำหรับพื้นที่โปร่งโล่งที่ต้องการวัสดุสวยทนทาน ดูแลง่าย ไม่ต้องกังวลเรื่องสนิมหรือการผุพังเลย
และโรงงานน้ำแข็งที่ชลบุรี ที่นี่เลือกใช้หลังคา APVC b e s s e r ติดตั้งหลังคาและฝ้าในโรงงาน เนื่องจากพื้นที่ในการผลิตต้องการวัสดุที่ไม่เป็นสนิม สามารถใช้กับงานในพื้นที่เย็น หรือชื้นตลอดเวลาได้ ไม่ต้องกังวลเรื่องความชื้นของน้ำหรือสารเคมีจากการผลิต เพราะหลังคาไม่ขึ้นตะไคร่และไม่เป็นสนิม100%
และสุดท้ายของรีวิวเดือนนี้คือ สวนน้ำระดับโลกที่ชลบุรี ใช้แผ่นใสขุ่น APVC โปรเจกต์ใหญ่ระดับโลกแบบนี้ เลือก APVC b e s s e r สีใสขุ่น เพราะต้องการวัสดุโปร่งแสงที่แสงผ่านได้ 60%ลดแสงจ้า ติดตั้งแล้วพื้นที่ดูสว่าง และยังทนไอทะเล ทนเคมี เหมาะกับพื้นที่ริมน้ำหรือสวนน้ำที่มีคลอรีนสูง ขอบคุณลูกค้าทุกท่านที่เลือกใช้หลังคา APVC b e s s e r หากลูกค้าท่านใดสนใจสามารถติดต่อเราได้ตามที่อยู่ที่ขึ้นให้นี้ ทางเรามีทีมช่างพร้อมทีมวิศวกรให้คำแนะนำ